มีแค่วันนี้ล่ะ
คือว่าเดือน 10 นี่ก็อุดมสมบูรณ์หลังจากเข้าสากลงมาแล้ว เกิดความอุดมสมบูรณ์ในเดือน 10 นี่นะ ปลูกข้าวกล้าไฮ่นาก็เจริญงอกงาม พืชพันธุ์ธัญญาหารภัตตาหารก็อุดมสมบูรณ์
โอ้ ครับผม
ในเดือน 10 นี่ฤดูกาลเป็นฤดูเดือนที่หมู่เฮาใส่ปุ๋ยเอาฮวงเข้านะ เป็นโอกาสที่ดี เป็นวินาทีทองในพอแต่น้ำที่หากินน้ำมันเครื่อง ข้าวที่เกิดอยู่เมืองมีแต่เม็ดโตโกใบงอกหากบ่มี ที่ใบฮอดน้ำในห้วยฮอดหนอง เขียดจะนาสิออกฮ้องหาคู่อยู่เทิง บอกวันอายุของคนสาละวนกันเองสิข่มเหงคนน้อย ไผเป็นหอยเป็นกุ้งพุ่งบานสิตายก็เป็นหงขับตามเวลาจากไปแล้ว ปี 2-3 ปีขึ้นหลังปรากฏว่าแห้งกัน แต่ว่าปีไหนก็ซุมื้อบ่ค่อยมีละ ส่วนมาก ตั๊กแตน ตั๊กแตนเลี้ยง เพิ่นก็เลี้ยงไก่ เลี้ยงงัว เลี้ยงหมู เลี้ยงหมาเด้ ตั๊กแตน
แม่ๆ ไปทางไหนนี้เลยก็ได้ครับ หวานบ่ โอ้ แต่แซ่บตัว ขวัญจักโมง
ทุกอย่างเพิ่นสร้างไว้นี่เป็นฮอดลูกฮอดหลานนะ อย่างเช่นงัวบ้านโคกกุงนี่ว่ามีแต่งัวเพิ่นนะ ซื้องัวโครงการ เจ้าคณะตำบลบัวคำก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะ พร้อมกับคณะสงฆ์ ก็บ่กล้าเอามาถวายวัด บ่กล้าเอามาเป็นกล่าวคำถวาย เอามาให้คณะสงฆ์ เพราะว่ามันก็ทุกสิ่งทุกอย่างเอามาอ้อย อ้อยนี่มันเป็นของ อาจจะว่า ที่วัดของเฮาเฮ็ดหยังนอ เฮ็ดหยังนอ บ่รู้จักว่าคณะสงฆ์ของผู้ช่วงออกพรรษา นี่ก็ขอกราบนมัสการหลวงพ่อพระครูประทุมสนาธิราช รองเจ้าคณะอำเภอโพธิ์ชัย เมื่อวานนี้เพิ่นก็โทรมานิมนต์ไปฉันข้าวอยู่บ้านหนองบัว วัดบ้านหนองบัว ก็ได้พาคณะสงฆ์มาร่วม คณะสงฆ์แล้วก็ญาติธรรมมาร่วมกันที่วัดสุนทร คณะสงฆ์ได้รับรู้รับทราบ พร้อมกับ ทุกมื้อนี้นะ มันก็มีหลายผู้หลายคนนะ ความสามารถนะ เขาก็เก็บ ยับยั้ง บ่สามารถที่โผล่ขึ้นมาได้ แต่ซุมื้อนี้คันเก่งหลายก็บ่แม่น คันบ่มีความรู้หลายก็บ่แม่น
นี่แหละ นี่แหละผู้งามๆ มีแต่ผู้งามงามแต่น้อมื้อนี้เนาะ ขอโชคขอลาภเด้อมื้อนี้เจ้าปู่ ใส่ฮานอยเต็มๆ เหมือนกันนะ
ขอเจริญพร ขอกราบอาราธนาพระอธิการพนมธรรมวโร ขอเจริญพรนายสมหวัง วงศ์คำ ปวิโส เข้าถวายสักการะ ขอเจริญพรนายวิชัย ศรีแพงมน นายกเทศ แล้วก็ขอเจริญพรท่าน ตำบลโพธิ์ศรีสว่าง อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ด มีวัดในเขตปกครองจำนวนหกแห่ง หนึ่ง วัดรัตนไตรพรหม มีพระครูวีรธรรมประโชติ สอง สุนทรธรรมาราม มีพระอธิการพรหมธรรมวโร ห้า วัดป่าสามัคคีธรรม มีพระไวดิกา พระสังเวียนเตชะธัมโม ตำบลขามเตี้ย มีรองเจ้าคณะอำเภอจำนวนหนึ่งรูป จำนวนหกแห่ง มีพระจำพรรษาจำนวน 21 รูป สามเณร 10 รูป ผู้เข้าสอบนักธรรมชั้นตรีจำนวนเจ็ดรูป นักธรรมชั้นโทจำนวนสามรูป ฝ่ายก่อสร้างสาธารณประโยชน์ต่อชุมชนอนุญาตให้ใช้วัดจัดกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์ให้ความช่วยเหลือแก่วัดและชุมชนในภูพิมลรัตนาภรณ์เจ้าคณะตำบลขามเปี้ย
เจ้า พระองค์ทรงเป็นบรมครู ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ทรงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง แล้วก็เจ้าคณะตำบลพระสังฆาธิการทุกรูป ขอเจริญพรท่านปลัดอาวุโส ที่มีโอกาสได้มาตรวจเยี่ยม คณะสงฆ์ ที่วัดบ้านเปี้ย อำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดอุบล เมื่อฟังจากราย ยังมีสามเณร อยู่จำ เจ้าวาดที่ มาอยู่จำพรรษา ก็เลี้ยงดูอุปถัมภ์ เพราะว่าสามเณรทุกวันนี้ก็รู้สึกว่าจะหายาก เมื่อบวชมาแล้วก็อยู่ แล้งน้ำใจ ขาดไมตรี สามเณรก็ไม่อยู่ ดังนั้น วัดก็มาที่วัดบ้านโคกกุง ก็เมื่อเดินเข้ามาก็ มีญาติโยมเป็นจำนวนมากก็ พุทธศาสนิกชนเป็นอย่างดี มาน ดังนั้นวันนี้การมาก็ มาเพื่อทำความดีให้กับพระศาสนา มาประพฤติปฏิบัติตามแล้วก็ รู้สึกว่า ประทับใจ ทั้งคณะผู้ร่วมงานก็เป็นจำนวนมาก ท่ามกลางบรรยากาศที่มีฝนโปรยเย็นชุ่มฉ่ำ มาดูงานคณะสงฆ์ ว่า มีการปกครองกันแบบไหนมีพระภิกษุก็บอกมี21 รูป เมื่ออ่านในหนังสือรายงานบอกมี19 รูปก็ยังงงอยู่ เอาทำไมมันไม่เหมือนกันในตำบลนี้ก็มีเป็นจำนวนมาก ก็ มาประการที่สองก็คือมาเพื่อประสานความสามัคคีสงฆ์อำเภอโพธิ์ชัยจะมา ก็ได้ เสียสละเวลามา สร้างความสมัครสมาน จึงเกิดเป็นโอกาสดีที่พวกเราได้มีความ สมัครสมานสามัคคี ช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนา จะไม่ได้มา แต่วันนี้ทุกคนเสียสละเวลามาเพื่อความสมัครสมานสามัคคี มาทำความดีให้กับพระศาสนา มา พฤติปฏิบัติตามรอยบาทพระศาสดา มีสำหรับไว้ให้บริการประชาชนมาจากที่อื่น แต่ถ้า ไม่มีนี่ก็ถือว่า คือบริการ มีบริขารไว้ทำไม มีไว้บริการประชาชน
สวัสดีครับ ยังไม่จบครับ ชมต่อตอนที่ 2 ครับ